สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 1 กันยายนนะครับ วันนี้วันพุธที่ 1 กันยายนนะครับ พุทธศักราช 2564 คริสตศักราช 2021 ครับ เวลาตอนนี้ก็ 07:20 นะครับ 20 นาทีนะครับ เหมือนเดิมครับเล่นลูกกลิ้งครับ ผมจะมาเล่นลูกกลิ้ง ล้อใหญ่ มีล้อใหญ่กับล้อเล็กนะครับสองขนาดของผมนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นล้อใหญ่ก่อนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมขอเท้าความก่อนนิดนึงครับบางคนบางท่านบอกว่า เม้นมาถามบอกว่า พี่เล่นลูกกลิ้งอย่างเดียวเหรอคุณเล่นลูกกลิ้งอย่างเดียวหรือไม่อะไรอย่างนี้ครับใช่ครับตอบเลยว่าถูกครับแต่ก่อนที่ผมจะมาเล่นลูกกลิ้งผมก็วอร์มร่างกายวิ่งรอบห้อง วิ่งกลับไปกลับมาครับแล้วก็วิดพื้นเป็นต้นครับพอได้เหงื่อให้ร่างกายเรารู้ว่าเราจะใช้งานเขาแล้วนะครับก็มาตบสุดท้ายด้วยการเล่นลูกกลิ้งครับใน15 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงผมจะวอร์มร่างกายก่อนนะครับก่อนที่จะมาเล่นลูกกลิ้งครับอ่ะเริ่มครับผม ท่ายืนนะครับวันนี้จะมาเล่นท่ายืนนะครับ เล่นใหม่ๆเนี่ยเส้นเราจะตึงๆนิดนึงครับจะฝืนๆหน่อยนิดนึงเราก็ฝืนเขาสักนิดนึงพอผ่านไป1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งก็จะดีเองครับ ค่อยๆฝืนนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ พอเราได้ 3-4 ครั้ง 5 ครั้งไปปุ๊บเราจะเริ่มลงได้สุดลงได้เยอะลงได้เยอะเองครับทีนี้นะครับ นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับ